สำหรับเมืองเชียงใหม่นี้มีอาณาเขตที่กว้างขวางมากปันปันจึงต้องอาศัยแผนที่ที่จะเลือกว่าเราจะไปที่ไหนก่อนหรือว่าหลังดีค่ะ การเดินทางนั้นเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนิดเดียวเลยค่ะแค่เราเรียกรถสองแถวสีแดงบอกสถานที่ที่เราจะไปแค่นี้เราก็สามารถไปถึงได้แถมค่ารถเนี่ยก็ไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นประตูเมืองโบราณที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับเมืองเชียงใหม่มีอายุกว่า700 ปีแล้วค่ะ ประตูท่าแพนี้เป็นประตูเมืองโบราณสร้างไว้ป้องกันข้าศึกในยามศึกสงครามแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเมืองของเราก็ไม่มีศึกสงครามแล้วล่ะค่ะประตูท่าแพเนี่ยจึงกลายเป็นสวนสาธารณะสำหรับนักท่องเที่ยวใช้พักผ่อนหย่อนใจไงล่ะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะซึ่งประวัติก็คือว่าพระมหากษัตริย์ทั้ง3พระองค์เนี่ยได้เป็นคนก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ค่ะ และข้างหลังนี้นะคะก็เป็นศาลากลางเก่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้าไปชมกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์เมืองเชียงใหม่นี้มีการจำลองเรื่องราวความเป็นอยู่รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวเชียงใหม่ยุคต่างๆตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันเลยล่ะค่ะ หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะปันปันว่าเรามาต่อกันที่ขนมไทยค่ะซึ่งโหร้านนี้ก็ขนมไทยเพียบเลยนะคะ นี่ลูกตาลอันนี้ฟักทองเชื่อมอันนี้กล้วยไข่เชื่อมแล้วก็อันนี้ขนมถั่วแปะค่ะ อันนี้ก็คือขนมลูกตาลอันนี้ขนมสอดไส้แล้วก็อันนี้กล้วยไข่เชื่อมนะคะขนมไทยเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า Thai desserts น่ากินไหมคะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัดเจดีย์หลวง วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่นะคะยังเป็นที่ประดิษฐานของเสาอินทขิลหรือที่คนภาคกลางเรียกว่าเสาหลักเมืองค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็มีเจดีย์ที่ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเราไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม เราควรช่วยกันรักษาอนุรักษ์ ไม่ทำลาย ไม่ว่าจะเป็นการขีดเขียน หยิบออกไปจากที่เดิม หรือทิ้งขยะให้รกเลอะเทอะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชมกันต่อๆไปสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดลงแล้ว เราไปพบกับช่วงต่อไปกันได้เลยค่ะ